กินไปก่อนให้เขาอ่านจบก่อนก็ได้ แล้วค่อยมา ไล่บอกทีหลัง
และชื่อนักกีฬาทีมเทศบาลเมืองบ้านโป่งหมายเลข 5 ธีรพันธ์ทอง สุขานุรักษ์ หมายเลข 4 เพียวบางบาน หมายเลข 2 ธีระเหรียญ กาบูล และสำรองหมายเลข 1 วัชราทองทองสวย หมายเลข 3 ธนวัฒน์สายปาน ผู้จัดการทีมนักเรียนนักกีฬากาแก้วผู้สอนกาญจนบุตรแจ่มขาว ผู้ช่วยผู้สอนการุณเหมไหว และชื่อนักกีฬาทีมโรงเรียนเทศบาลเมืองพิษณุโลกหมายเลข 2 ธนกรนนแก่น หมายเลข 5 อนุวัฒน์บุญศรี หมายเลข 1 นภัส ทอง หมายเลขสำรองหมายเลข 3 เจ้าเดชาแสงดาว หมายเลข 4 มนัส การโชค ผู้จัดการทีมนักเรียนกาสี ผู้สอนวัชรินทร์จันดา ผู้ช่วยผู้สอนวัชพลจันบุรี
ผู้ตัดสินจา หรือจาตุลา ผู้ช่วยผู้ตัดสิน วรวิทย์ ผู้สอน และนายวัฒนรัตน์
เอาครับก็กลับมาชมการแข่งขันกันต่อในรุ่น 18 ปีครับระหว่างทีมอบจ.พิษณุโลกเจอกับทีมเทศบาลเมืองบ้านโป่งครับ วันนี้อบจ.พิษณุโลกมาในเสื้อชุดสีเหลืองนะ ส่วนของ บ้านโป่งมาในเสื้อสีน้ำเงินครับ มาดูรายนามผู้เล่นกันก่อนครับของอบจ.พิษณุโลกครับประกอบไปด้วยครับเบอร์ 2นายทิติกร มูลแก่นแล้วก็เบอร์ 5เป็นนาย จาอนุวัฒน์ อุทรศรีแล้วก็เบอร์ 1เป็นนายณภัทรจันอิน สำรองหมายเลข 3จะเป็นเพชรเจ้าพญานิลาวันนะครับแล้วก็เบอร์ 4เป็นนายปัญญารัตน์ นามโคตรนะครับผู้จัดการทีมเป็นนายวุฒิพลช้างเผือกผู้สอนเป็นนายเทพศิรินเพชรดาผู้ช่วยผู้สอนเป็น นายรัตมน พันดูดีครับฝั่งของบ้านโป่งนะก็ประกอบไปด้วยหมายเลข5เด็กชายวีธรพันธ์ทองพาสุทัศน์แล้วก็หมายเลข4เป็นเด็กชายเพียวใบไม้นะครับหมายเลข2เป็นเด็กชายจีรวัฒน์เศรษฐ ราชกูลนะ สำรองเบอร์1เป็นเด็กชายวัชรกรคล่องแคล่วเบอร์3เป็นเด็กชายอิทนะธนศักดิ์แสงปานผู้จัดการทีมเป็นผอ.ณัฐกาจำปาแก้วผู้สอนเป็นอาจารย์ธนสิทธิ์ เอ่งสายครับและผู้ช่วยเป็นอาจารย์จิรศักดิ์เขียวหวาย ก็ต้องลุ้นนะ18 ปี ใครจะผ่านเข้าไปส่วน18 ปีนี่ดูจากรายชื่อแล้วนี่ ยังเป็นเด็กชายอยู่เลยนะฮะ ก็ผ่านเข้ามาสู่รอบ8นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริง สกอร์1-2ครับพิษณุโลกเสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ เป็นแต้มให้กับบ้านโป่ง ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สกอร์2-3ครับ พิษณุโลกเสิร์ฟไปลูกนี้ เสิร์ฟดีครับ เป็นแต้มของพิษณุโลก สกอร์3 เท่าครับ มาดูเกมเสิร์ฟบ้านโป่งกันบ้างครับ เสิร์ฟลูกนี้เปิดได้ดีพิษณุโลกตั้งเองแล้วฟาดไปลูกนี้ติดบล็อกครับ ยังไงฮะลูกล้นมาแรงของพี่โลกอีกครั้งหนึ่ง แล้วลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยนะครับ พิษณุโลกได้แต้ม 4-3 ครับ เสิร์ฟนี่นะพัดนะเอาแล้วอย่าแย่งกันจ้าบ้านโป่งจ๋าโอ้ย เปิดแตกไปครับเป็นแต้มของอบจ.พิษณุโลก 3-5บ้านโป่งเสิร์ฟ อ๋อยังได้ครับ อีโลกยก โอ้ลูกนี้ไม่เหลือ เป็นแต้มของพิษณุโลก ดูหน่วยก้านแล้วพี่โลกนี่ค่อนข้างจะบึกบึนกว่านะ ฝั่งของบ้านโป่งนี่ยังมา ดูแล้วไม่น่าจะเกิน18 ปี ขึ้นมาเล่นในรุ่นนี้ได้ฮะ นี่ฮะเจอลูกเสิร์ฟหมายเลขหนึ่งไปครับ นายณภัทรจันอินนะ แบ็คของอบจ.พิษณุโลก โอ้ตอนนี้สกอร์อยู่ที่3-7บ้านโป่งเอาหน่อยจ้ะ มาเอาละต้องล็อกได้หรือไม่ฮะลูกนี้ ล็อกไม่อยู่ครับเป็นแต้มของพิษณุโลก พิษณุโลกเสิร์ฟครับ8-3ครับ สกอร์ของบ้านโป่งยังไม่ขยับไปไหนเอาละลูกนี้ถือว่าแจกครับ แม่ใจดีฮะพิษณุโลก กลัวไล่ไม่ทันนะ4-8ครับ บ้านโป่งเสิร์ฟมาดูเกมเสิร์ฟน้องจิรวัฒน์ครับเสิร์ฟไปลูกนี้ ออก มาอีกแล้วจ๊ะคุณนิพนธ์จ๋า ตอนนี้อยู่ที่ไหนจ๊ะ9-4อ๋อเปิดได้ดีด้วยศีรษะจ่ายมาลูกนี้ยังไงจ๊ะโอ้ย ไปออกข้างครับ เสียดายฮะมาแต้มนี้ 4-10 บ้านโป่งเอาหน่อยจ้าเหลือลูกนี้เสิร์ฟแจกแต้มอีกแล้ว11-4อ้าวเสิร์ฟดีครับแหมเป็นแต้มอบจ.พิษณุโลก โอ้ตอนนี้แต้มห่างเยอะเหมือนกันครับ4-12บ้านโป่งเอาหน่อยจ้ะ เอาหน่อยจ้ะบ้านโป่งจ๋าเอาละบล็อกให้อยู่บล็อกอยู่ไหมลูกนี้เอาแล้ว เตะพลาดเองครับฝั่งของอบจ.พิษณุโลกครับ
คุณนิพนธ์เขาหยอดมาแล้ว
ฮะ
เขาหยอดมาแล้วคุณนิพนธ์
12-5เสิร์ฟไปเรื่อยเปิดได้ดีโอ้ย เปิดไม่ได้ครับ นี่ เบอร์5นะตัวทำนะเด็กชาย วีธราพันธ์นะ แล้วเสิร์ฟไม่ข้ามอีก โอ้ ดูแล้วนี่ ลำบากครับบ้านโป่งชุดนี้เจอกับอบจ.พิษณุโลก อีกแต้มเดียวครับบีโลจะปิดเซตที่1 14-5เรียบร้อยครับ ในเซตแรกครับเป็นฝั่งของอบจ.พิษณุโลกเอาชนะเทศบาลเมืองบ้านโป่งไป 15-5 ครับ โอ้โห มา
FC คลั่งรัก
ตายแล้ว แหววขิงแบบดีมากเลยนะคุณนิพนธ์
FC คลั่งรัก
อ๋อคลั่งจริงๆฮะอันนี้คลั่งใช่ไหมอันนี้อารมณ์คลั่งแล้วใช่ไหม ฮะเลิกติดตามเพจอื่นมาติดตามเพจนี้โอ้โห แหมอยากเจอหน้าจังเลย
อย่า
จะหอม
ไม่
อยากจะหอมหนึ่งฟอด
อย่าให้พี่เห็นพี่โผล่เพจอื่นนะ
อย่าให้เห็นว่าไปโผล่เพจอื่นนะ แม่ เจอตัวเมื่อไหร่จะหอมหนึ่งฟอด วันนี้แอดต้องขออภัยเนื่องจากว่าตอนนี้แอดหูดับไปแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรฮะ การพากย์อาจจะไม่ได้อรรถรสเท่าไหร่เท่าที่ควรนะเนื่องจากหูดับไปแล้วตอนนี้ มื้อเที่ยงยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะเนี่ย เอาละครับเซตที่2ครับพี่โลกจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ช้าๆจ้ะบ้านโป่ง โอ้ลูกนี้เอาละได้อยู่ครับโอ้โหไม่เหนียวจริงๆพี่โลกลูกนี้เอาครับพลาดเองครับ แต่หลุดหลังไปครับเป็นแต้มของบ้านโป่ง
เป็นเด็กชายกับนายหรือเปล่า เออโหนเนี่ย โหนลูกมาเล่นก็สู้พี่ไม่ไหวหรอก
รู้สึกว่าบ้านโป่งมีการเปลี่ยนตัวถึง2คนเลยนะ เอาเบอร์1กับเบอร์3เข้ามานะครับเป็นน้อง วัชรากรคล่องแคล่วนะครับเบอร์1เบอร์3เป็นน้อง อิทธนศักดิ์แสงปาน เปลี่ยนเอาเบอร์2ออกนะฮะเอาน้องกิรวัตรออกครับ แล้วก็เบอร์4น้องเพียว ออกเอาละฮะมาลุ้นนะ เปลี่ยนแล้วนะแต้มจะเดินหรือไม่ครับแม่ ก็ไงก็เป็นกำลังใจให้ครับ ดูแล้วจากรายชื่อยังเป็นเด็กชายอยู่ บ้านโป่งเสิร์ฟ ลูกแรกก็เสิร์ฟไม่ข้ามลูกไม่โดนตะกร้อครับ เท้าไม่โดนตะกร้อ ไม่เป็นไรครับแม่บ้านโป่ง ได้ใจอยู่แล้วครับ ลูกนี้เปิดออกไปครับ เป็นแต้มของพิษณุโลก ดูแล้วนี่ ก็ถือว่ามาเอาประสบการณ์แล้วบ้านโป่ง เสิร์ฟให้ข้ามเน็ตไว้ก่อนเอาครับโอ้แล้วก็เปิดเสียเองครับโอ้ลูกนี้ไม่น่าเชื่อโอ้ ลูกเสิร์ฟของน้องอิทธนศักดิ์นะแสงปานเปิดไป ให้กับฝั่ง หมายเลข3ออกหมายเลข5นะฮะ ตัวยกอนุวัฒน์เปิดศีรษะแตกไปครับ ลูกนี้กะจะเล่นลูกหยอด แต่น้ำหนักไม่ถึงครับเป็นแต้มของบ้านโป่ง แล้วก็อาศัยฮะจังหวะให้ดีครับบ้านโป่ง บวกกับดวงด้วย มีเซตที่2ครับเซตแรก แพ้ไปแล้วครับเซต2ต้องทำให้ได้ฮะทำให้ถึง เอาหน่อยเสิร์ฟไปลูกนี้เอาเปิดได้ดีครับยกมา แล้วลูกนี้ เตะได้รุนแรงเกินครับแหมเบอร์2ตัวทำของพิษณุโลกครับ นิติกรมูลแก่น อ๋อสกอร์อยู่ที่3เท่านะ ล็อกให้ดีครับบ้านโป่งเอาครับช้าๆลูกนี้ เปิดไม่ได้ครับแหม เป็นแต้มของพิษณุโลก3-4พิษณุโลกได้แต้ม ดูแล้ว ลำบากครับ บ้านโป่งชุดนี้ เปิดลูกเสิร์ฟให้ได้ก่อน เอาครับช้าๆครับช้าๆยกช้าๆแล้วไงเอารอจังหวะครับลูกนี้ แหมการจะแตะลูกสักหน่อยลูกมันออกด้านข้าง แตะผิดองศาไปนิดนึงฮะ น้อง วีธนาพันธ์นะ เปลี่ยนมานี่เสิร์ฟไม่ได้เลยฮะ ดูแล้วนี่มา หวานเจี๊ยบเลยฮะฝั่งของอบจ.พิษณุโลก เอาละเสิร์ฟพลาดด้วย เอาสายดวงอย่างเดียวครับบ้านโป่ง เอาหน่อยจ้ะ อิทธศักดิ์ครับ ข้ามเด็ดไปก่อนลูกนี้ไม่ข้ามครับ แม่ต้องโยนให้ถึงด้วยนะจ๊ะ โอ้ตอนนี้อบจ.นำอยู่8-4เสิร์ฟลูกนี้เอาละ เสิร์ฟก็ไม่ข้ามเหมือนกันครับพิษณุโลก เอาล่ะ ลองเปลี่ยนเป็นแปรได้ไหมน้อง อิทนศักดิ์ครับมาเอาให้ข้ามเน็ตไว้ก่อน นั่นแหละโอ้แล้วลูก แรงไปนิดนึงออกหลังไปอีก
คนมาเสิร์ฟไปครบทุกคน
9-5หยอดลูกนี้เรียบร้อย วิ่งไปรับไม่ทันครับหมายเลข 1อะน้องวัชรากรคล่องแคล่วแม่ ไม่เหมือนนามสกุลเลย ไม่คล่องแคล่วเลย เอาใหม่เสิร์ฟใครข้ามไปก่อนโอกาสเอาแล้ว เอาละเรียกว่าลูกเสิร์ฟหลอกล่อได้ดีฮะ ทำให้คู่ต่อสู้ดีหลงทิศหลงทาง10-6ครับมา4 แต้มไล่ทันนะ อยู่ที่จังหวะเขาเสิร์ฟเสียหรือเปล่าเอาครับช้าๆจ้ะตามขึ้นมาแล้วขึ้นไปฟาดลูกนี้ แต่ออกครับ เป็นแต้มของพิษณุโลก ลูกนี้แหม ลำบากครับแหม12-6 เรียบร้อยครับ เปิดไม่ได้ครับ ก็ดูแล้วนะในเซตนี้ก็ไม่พ้นนะอบจ.ที่จะผ่านเข้าไปสู่ในรอบรองชนะเลิศครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับ ไม่เป็นไรครับแม่ เรามาถึงรอบ8ทีมสุดท้ายก็ถือว่าเก่งแล้วฮะ บ้านโป่ง อีกแต้มเดียวครับ 14-6 อบจ.พิษณุโลก เอาสักลูกนะสักลูกนะลูกนี้โอ้ย ทำได้ดีครับแม่แต่ว่าทำหมายเลข5ครับเด็กชายวิชาลาพันธ์นะทองผาสุทัศน์ ยังยื้อได้7-14อีกสักลูกได้ไหมจ๊ะบ้านโป่งจ๋า ลูกนี้เสิร์ฟแจกแต้มฮะ สรุปครับอบจ.พิษณุโลกก็เอาชนะเทศบาลบ้านโป่งไป2-0เซตผ่านเข้าไปสู่ในรอบรองชนะเลิศครับ ก็เดี๋ยวอีกคู่ต่อไปก็จะเป็นรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับอีกสักครู่นะครับก็ติดตามชมนะ
14 16 18ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะ FC ที่ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็มาพูดคุยด้วยนะครับ แอดมินต้องขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวกลับมาเจอในรอบรองชนะเลิศครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เปิดชื่อผู้หญิงก่อน เออพี่กินข้าวไปก่อน